สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะหนิงก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปหาของหวานทานกันนะคะ มีหลายคนนะคะอาจจะเคยเห็นร้านนี้แล้วนะคะ เป็นร้านที่อยู่มานานแล้วนะคะ แต่เราไม่ได้มารีวิวมานานแล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้มาเที่ยวนะคะ ซึ่งอยู่ที่บางแสนนะคะ เป็นย่านบางแสนในซอยสดใสกันเลยนะคะ และนี่ก็เป็นร้านคาเฟ่อีกร้านหนึ่งนะคะ ที่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ จะเป็นห้องกระจกที่ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้นะคะ เขาจะทำ ห้องกระจกนะคะ ครอบต้นไม้ใหญ่นะคะ เพื่อนๆ เป็นห้องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆร้านก่อนนะคะ และก็จะมีชั้นบนแบบนี้นะคะ เป็น outdoor นะคะ สามารถนั่งได้นะคะ แล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ แต่วันนี้อาจจะไม่ได้แบบจัดเก้าอี้หลายตัวมากๆ และมีราวตากผ้าด้วยนะคะ เป็น feel เหมือน บรรยากาศของการ ใช้ชีวิตอยู่เมืองหนาว มีอ่างอาบน้ำไว้โชว์แบบนี้นอกร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินดูชั้นบนกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็จะเดิน เป็นทางวนขึ้นไปแบบนี้เป็นชั้น2นะคะ มีแค่2ชั้นเท่านั้นนะคะ และเดินขึ้นไปเดินอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ และปกตินะคะ ด้านบนเขาจะมีโต๊ะยาว แต่วันนี้เขาเอาออกนะคะ เขาน่ากำลังจะหาเฟอร์นิเจอร์ใหม่มาลงนะคะ และนี่ก็จะเป็น ห้องกระจกที่ครอบกับต้นไม้ใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะ มี2ฝั่ง แล้วก็มีสะพานเดินข้ามไปหากันได้นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ไม่ได้มานานมากๆ และนี่ก็คือมองจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะมีโซนให้นั่งแบบนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศเหมือน feel สวนเลยนะคะเพื่อนๆ ทางร้านเขาก็จะตกแต่งเปลี่ยนแปลงไปเป็นระยะระยะนะคะ และวันนี้ก็มาเป็น feel แบบนี้เลย แบบติดกับบรรยากาศธรรมชาติสุดๆนะคะ และเราจะมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เป็นฝั่งที่เป็นโซนของ ขายขนมเครื่องดื่มเขาอยู่ฝั่งนี้นะคะ สามารถนั่งไปได้ทั้งสองฝั่งเลย และวันนี้ก็มีขนมเค้กด้วยนะคะ ประมาณนี้เลย มีขนมหลากหลายนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างให้เราได้ทาน มีไอศครีมด้วยนะคะ และมีเครื่องดื่ม เดี๋ยวเราจะไปสั่งเครื่องดื่มที่เคาน์เตอร์นะคะ ว่าวันนี้จะกินอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ และนี่ก็ได้มาแล้วนะคะ ก็เป็นโกโก้นะคะ โกโก้เย็น ร้านนี้นะคะ ชื่อว่า ขนมหน้ามนขนมหวานนะคะ อันนี้ชาไทยนะคะ น่ากินไหม สีสันน่ารับประทานมากๆเลย อันนี้เป็นกาแฟนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ข้างในนะ เขาทำมาแบบน่ารักมากๆเลย เป็นกาแฟร้อนนะคะ นี่เห็นไหม ทำเป็นรูปหัวใจ ดูดีมีสไตล์ เซอร์ไพรส์มากๆเลย ตอนแรกก็คิดว่าธรรมดา พอเปิดเข้ามาว้าวเลยนะคะ และนี่อีกแก้วนึงนะคะ ก็จะเป็น เมนูแนะนำของทางร้านเขานะคะ ก็เป็นเบอร์รี่ปั่นนมปั่นนะคะ แต่ชื่อเต็มๆเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ ต้องตามมากินนะคะ คือรสชาติเจ้มจนมาก สตรอเบอรี่เกือบจะครึ่งแก้วอยู่แล้วนะคะ แบบบดๆนะคะ ร้านนี้นะคะ ก็เป็นชื่อร้านว่าหน้ามนขนมหวานนะคะ อยู่ซอยสดใสนะคะ เป็นคาเฟ่ที่แบบอิงธรรมชาติมาก ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุ่งหนิงไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ
บ๊ายบาย